เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 
เสือดุ อ่านว่าสอเอือ เสือระอุดุเสือดุ เรือผูก อ่านว่ารอเอือเรือขออุผูกเรือผูก มะเขืออ่านว่ามออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ เรือใบอ่านว่ารอเอือเรือบอไอใบ เรือใบ ยาเบื่ออ่านว่ายออายาบอเอือ เบื่อไม้เอกเบื่อยาเบื่อ เจือยา อ่านว่าจอเอือเจือยออายาเจือยา มะเกลือ อ่านว่ามออะมะกอเอือเกลือมะเกลือ ปะเสือ อ่านว่าปออะปะสอเอือเสือเสือ เมาเรืออ่านว่ามอเอาเมารอเอือเรือ เมาเรือ เบื่อเบื่อ อ่านว่าบอเอือเบื่อบอเอือ เบื่อไม้ เสือดุ เรือผูก มะเขือ เรือใบ ยาเบื่อ เจือยา มะเกลือ ปะเสือ เมาเรือ เบื่อเบื่อ